สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ID ไลน์ได้ที่ ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มากันที่เรื่องแรกครับ เรามาดูการฟิตซ้อมของ แนวรุก ดาวรุ่งของทีมเรานะครับ อย่างแอนโทนี เอลันกานะครับ ก็ได้มีการฟิตซ้อมด้วยตัวเองนะครับ ก่อนที่จะมีการ เรียกจากสโมสรนะครับ ไปเข้าแคมป์ ก่อนที่จะมีการเตะพรีซีซั่นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนักเตะหลายคนนะครับที่ไม่ได้รับใช้ทีมชาติ ก็มีการฟิตซ้อมด้วยตัวของพวกเขาเองหลายคนเหมือนกันนะครับ ซึ่งล่าสุด ดาวรุ่งที่มีการให้สัมภาษณ์มาเนี่ยก็คือฮันนิบาลเมบรีถูกไหมครับ ที่มีการฟิตซ้อมเรื่องของสภาพร่างกาย เรื่องของเข้ายิมอัพกล้ามเนื้อขึ้นมานะครับ ซึ่งมันมีข้อแตกต่างครับ ชุดเยาวชนเนี่ยมันก็อีกแบบหนึ่งนะฮะ แต่ว่าพอขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เนี่ยมันก็ต้องมีการอัพกล้ามเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อไปกระแทกกับพวกตัวใหญ่กว่านี้นะครับนะไม่ใช่เรื่องแปลกดาวรุ่งทุกคนเนี่ยก็มีการทำอยู่แล้วนะครับนะ ซึ่งเรามาดู ร่างกายของแอนโทนี เอลันกากันนะครับ โอ้โหดูตามภาพนะครับ แข็งแกร่งมากครับ ฟิตเปรี๊ยะเลยนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอิลันกาเนี่ยก็ดูมีทรงที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะ ตอนที่เราได้เห็นในช่วงท้ายซีซั่นถูกไหมครับ แต่ทีนี้นะครับก็มีการอัพเพิ่มขึ้นนะครับ ให้มันมีกล้ามเนื้อบึกบึนเพิ่มขึ้นกว่านี้ครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับ ที่นักเตะดาวรุ่งรายนี้ก็มีการพัฒนาตัวเองเรื่องของสภาพร่างกายนะครับ ให้มันดียิ่งขึ้นกว่านี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ ชุดเล็กกับชุดใหญ่เนี่ยมันต่างกันนะครับ การกระแทกการปะทะกันเนี่ย มันหนักกว่าชุดเล็กแน่นอนครับนะเพราะฉะนั้นอิลันกาทำถูกนะครับ อัปเกรดตัวเองนะครับ อัปเกรดตัวเองในเรื่องของสภาพร่างกายให้มันแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็นี่ครับก็มีการฟิตซ้อมด้านอื่นด้วยนะครับนะโอเคนะครับ นี่คือการแสดงความมุ่งมั่นเกี่ยวกับการฟิตซ้อมของดาวรุ่งรายนี้นะครับ และสำหรับเรื่องราวต่อมาครับ ก็เป็นเรื่องราวของราฟาเอลวารานนะครับ วารานมีอะไรน่าสนใจครับ ตามรายงานจากนักข่าวชาวสเปนนะครับ อย่างเปเป้เอสตราดานะครับ เป็นนักข่าวชื่อดังที่มีคนติดตามเยอะมากๆนะครับ 300,000 กว่าคนได้นะครับใน Twitter นะฮะ ก็มีการรายงานกันออกมานะครับว่า Manchester United เนี่ยได้มีการบรรลุข้อตกลงทั้งหมดกับเรอัล มาดริด ในดีลของราฟาเอลวารานแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้กระแสข่าวตามมุมมองผมนะ ผมยังมองว่ามันชนกันอยู่นะครับ เพราะว่าฝั่งอังกฤษเนี่ยมองว่าแมนยูถอยแล้วนะครับ เกี่ยวกับดีลนี้เพราะว่าเรื่องของเม็ดเงินนั่นเองนะครับ ทั้งเรื่องของค่าตัว ค่าเหนื่อยต่างๆเนี่ยนะฮะแมนยูสู้ไม่ได้นะครับ ก็เลยถอยว่ามาเป็นพวกปาตอเรส ชูกุนเด้นะครับ หรือ ทางโรเมโรนะครับของอตาลันตาดีกว่าไหมนะครับ แต่ว่าฝั่งสเปนเนี่ยก็ยังเชื่อว่าดีลนี้จะสำเร็จแน่นอนนะครับก็อย่างที่ผมบอกกันไปครับว่า นักข่าวคนนี้มองว่า แมนยูคุยกับ Real Madrid แล้วนะครับแล้วก็น่าจะได้บทสรุปกันเร็วๆนี้นะครับเพราะว่ายูโรฝรั่งเศสก็เราทราบกันดีว่าผลออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนกระแสข่าวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของอุสมานเดมเบเล่ครับมีรายงานจากสปอร์ตนะครับสื่อดังของสเปนนะฮะ ทางบาร์ซ่าเนี่ยก็ทำใจแล้วครับเกี่ยวกับการปล่อยเดมเบเล่ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับนักเตะเองก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเสียไปแบบฟรีๆด้วยนะครับเพราะว่าสัญญาใกล้ที่จะหมดส่วนหนึ่งนะครับ ก็เลยอาจจะมีการเร่งปล่อยในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะซึ่งหนึ่งทีมที่เป็นปลายทางเนี่ยเชื่อกันว่าน่าจะเป็น Manchester United ที่เป็นตัวเต็งนะฮะ สิ่งหนึ่งที่บาร์ซ่าก็ทำใจไว้ก่อนก็คือแมนยูกำลังได้ตัวจาดอนซานโชครับ หลังจากที่ได้ตัวซานโชแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะ วกกลับมาให้ความสนใจเดมเบเล่อีกแล้วนะครับและส่วนที่2ครับถึงแม้ว่า Manchester United เนี่ยจะไม่ได้จาดอนซานโชนะครับ แต่การกลับมาคว้าตัวเดมเบเล่อีกครั้งก็เป็นเรื่องยากอยู่ดีครับเพราะว่าเดมเบเล่เนี่ยมีอาการบาดเจ็บอีกแล้วนะครับทำให้การปล่อยตัวก็ยิ่งแต่ยากไปใหญ่นะครับเราทราบกันดีอยู่แล้วแหละนะครับว่าเวลาเราให้ความสนใจนักเตะรายใดรายหนึ่งเนี่ย แล้วไปติดต่อเนี่ยนะครับนักเตะรายนั้นมันก็ต้องสมบูรณ์แบบนะครับถ้าเกิดไปติดต่อในช่วงที่กำลังได้รับบาดเจ็บหนักอยู่เนี่ย ซื้อมามันก็ต้องซื้อมารักษานะฮะซึ่งแฟนบอลน่าจะไม่แฮปปี้แน่นอนนะครับนะก็นี่คือรายงานจากฝั่งของสเปน อีกกระแสหนึ่งนะครับที่น่าสนใจทั้งในเรื่องของวารานแล้วก็เดมเบเล่นะครับ ในรายของดินสันคาวานี่กันบ้างนะครับมีรายงานออกมานะครับ จากสื่ออย่างกันโชเมกาโต้ครับของฝั่งอิตาลีครับ สื่อจากอิตาลีเนี่ยมีการเล่นข่าว gossip กันออกมานะครับว่ามีความเป็นไปได้ครับที่โรม่าจะติดต่อคว้าตัวเดนสันคาวานี่ครับกองหน้าตัวเก๋า วัย 34 ปีของ Manchester United นะครับถึงแม้ว่าคาวานี่เนี่ย จะเพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับ Manchester United ไปหมาดๆนี้เองก็ตามนะครับ แต่เรื่องของการเซ็นสัญญาฉบับใหม่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคาวานี่จะอยู่กับทีมต่อไปได้หรือว่าปิดโอกาสการย้ายทีมนะครับ คือเซ็นสัญญาใหม่มันก็ยังสามารถย้ายได้อะพูดแบบตรงๆนะครับ แต่ทางโรม่าเนี่ยถ้าเกิดให้ความสนใจคาวานี่โรม่าก็ต้องมีการจ่ายค่าชดเชย ให้กับแมนยูด้วยนะครับเพราะว่าสัญญาเพิ่งเซ็นไปนะฮะ สิ่งสำคัญเนี่ยก็คือโรม่าเนี่ย คิดเอาไว้นะครับว่าคาวานี่เนี่ยน่าจะมาทดแทนเซโก้ได้นะครับ เพราะว่าเซโก้เนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมมาแบบ เป็นระยะระยะนะครับแต่ผมมองว่าข่าวนี้นะครับคาวานี่ไม่น่าจะย้ายแหละนะครับเป็นข่าว gossip เฉยๆนะครับที่เอามาปั่นกระแสกันนะครับเพราะว่าคาวานี่ก็ให้สัมภาษณ์ตอนเซ็นสัญญา ว่าเขาเองก็แฮปปี้แล้วก็อยากอยู่กับแมนยูต่อไปนะครับในช่วงซีซั่นหน้า แต่ถ้าเกิดซัมเมอร์ปีหน้ามันก็ไม่แน่แหละนะครับมันก็มีโอกาสย้ายทีมสูงแต่ว่าในช่วงเนี้ยเจ้าตัวยืนยันเองว่าแฮปปี้ดีนะครับแล้วก็ต้องการช่วยแมนยูต่อไปนะครับ และตามรายงานของนิโคโลชิรานะครับนักข่าวของอิตาลีเนี่ยมีรายงานกันออกมานะครับว่า Manchester United เนี่ยได้มีการส่งแมวมองครับไปติดตามฟอร์มของอันเดรียน ราบิโอนะครับในเกมที่ทีมชาติฝรั่งเศสพ่ายแพ้ต่อสวิตเซอร์แลนด์นะครับในช่วง เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับในช่วงวันที่ผ่านมานั่นแหละนะฮะแต่อย่างไรก็ตามครับเชื่อกันว่าราบิโอเนี่ย ไม่น่าจะโดนปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับเพราะว่ายูเว่มองว่าเขาเป็นนักเตะคนสำคัญ โดยเฉพาะในช่วงซีซั่นที่เพิ่งจบไปครับก็เป็นส่วนสำคัญของทีมนะฮะเพราะฉะนั้นการปล่อยตัวเนี่ยก็เป็นเรื่องยากมากๆนะครับแต่ว่าแมนยูให้ความสนใจเฉยๆนะครับจริงๆ ข่าวราบิโอกับแมนยูเนี่ยมีข่าวมานานแล้วนะครับก่อนที่ราบิโอจะย้ายมายูเวนตุสเสียอีกนะครับมีข่าวตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับจนณปัจจุบันก็ยังมีข่าวอยู่นะครับไม่ใช่เรื่องแปลกผมคิดว่าเป็นการปั่นกระแส เฉยๆหรือเปล่านะครับในมุมมองของผมนะครับ แต่ว่ามันก็มีทฤษฎีที่มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่ผมไปเปิดอ่านดูจากหลายๆสื่อเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าก็นี่ไงในเมื่อป็อกบาเนี่ยนะครับมีข่าวเรื่องของการย้ายทีมเหมือนกันแล้วก็มีข่าวว่าเตรียมกลับไปยูเว่เนี่ยบางทีเนี่ย แมนยูอาจจะเอาราบิโอไปสลับดีลกับป็อกบาก็ได้นะครับหรือขอให้ยูเว่เนี่ยเอาราบิโอสลับเปลี่ยนกับป็อกบาไหม นะฮะก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับในเรื่องนั้นนะแต่ว่ามันก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีหรือว่าการวิเคราะห์เฉยๆนะครับ ก็เป็นข่าวกอสซิปอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เรามากันที่เรื่องราวของเอดูอาโด คามาวินกากันบ้างนะครับก็เป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งของสโมสรแรนที่ณเวลานี้นะครับได้มีการเล่นข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United หลายวันติดแล้วนะครับ ซึ่งโอเคแหละดาวรุ่งรายนี้เป็นดาวรุ่งที่น่าสนใจครับวัยเพียงแค่18 ปีฝีเท้าดีนะครับแฟนผีเนี่ยก็เชียร์กันค่อนข้างเยอะนะครับให้แมนยูไปเซ็นกันเข้ามา แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่แฟนผีเนี่ย มีปัญหาอยู่ก็คือเรื่องของค่าตัวครับเม็ดเงินที่แมนยูจะต้องจ่ายถ้าเกิดอยากได้คามาวินก้าเข้ามา เสริมมิดฟิลด์เพิ่มเติมนะครับแฟนผีเนี่ยไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับก็คือ ค่าตัวที่ มีการเล่นข่าวกันออกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ86ล้านปอนด์ครับเกี่ยวกับค่าตัวของคามาวินก้านะครับ ซึ่งแฟนผีเนี่ยก็ได้มีการไปสอบถามนะครับ นักข่าวของ RMC Sport นะครับเป็นสื่อชื่อดังนะครับเป็นนักข่าวชื่อดังของฝั่งฝรั่งเศสด้วยนะครับอย่างโมฮัมเหม็ด บาลฮาฟซี่นะครับซึ่งก็ได้คำตอบมานะครับว่ามันอาจจะเป็นกลยุทธ์การเจรจาต่อรองของแรนหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นแท็กติกของเขานั่นแหละในเรื่องของการปล่อยนักเตะในเรื่องของการเจรจานักเตะนะครับการขายในแต่ละดีลนะครับ การตั้งค่าตัวแบบแพงๆไว้ก่อนก็เป็นการแบบให้แต่ละทีมที่ให้ความสนใจเนี่ยเข้ามาต่อรองกันนะครับบางทีมันอาจจะต่ำกว่านี้ก็ได้หรือว่าสูงกว่านี้ก็ได้ก็ เป็นแท็กติกของฝั่งแรนเฉยๆนะครับที่มีการตั้งข้อเสนอกันเอาไว้นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่แฟนผีไม่ค่อยโอเคเกี่ยวกับค่าตัวนะครับชอบไหมชอบครับแต่ว่าค่าตัวมันสูงเกินไป เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะมองว่าสัญญาของคามาวินก้าเหลือน้อยด้วยครับทำไมถึงโก่งไปได้ขนาดนั้นนะครับสูงมากๆนะ80กว่าล้านเนี่ยนะครับสัญญาก็เหลืออีกไม่นานด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาดูค่าตัวกันจริงๆครับตามเว็บไซต์ Transfer Market นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับถ้าเคาะกันออกมาตามเว็บไซต์นี้เขาจะเคาะมาอยู่ที่ประมาณ50ล้านปอนด์ ซึ่งผมมองว่าถ้าโก่งจริงๆเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้ก็น่าจะถือว่าโอเคแล้วนะครับไม่เกิน50ล้านปอนด์แต่ว่า80กว่าล้านเนี่ย แฟนผีไม่ค่อย happy ครับแฟนผีบางส่วนเท่านั้นนะครับแต่ว่าเป็นส่วนใหญ่ที่แบบมองว่ามันเกินไปครับเรื่องของค่าตัวขนาดนี้นะฮะส่วนเรื่องราวของดอนนี่ฟานเดอร์เบคครับที่มีการเล่นข่าวออกมาจากโรมาโน่ครับโรมาโน่มีการเล่นข่าวออกมาหลายเรื่องพอสมควรนะครับ มากันที่เรื่องของดอนนี่ฟานเดอร์เบคกันก่อนนะครับซึ่งตามรายงานจากโรมาโน่เนี่ยเขาบอกว่าดอนนี่ฟานเดอร์เบคเนี่ยต้องการอยู่กับ Manchester United ต่อไปนะครับแล้วก็โอเลกุนนาโซชาเนี่ยก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ดอนนี่ฟานเดอร์เบคอยู่กับทีมต่อไปด้วยนะครับโดยที่ไม่ได้กดดันให้นักเตะรายนี้ย้ายออกจากทีมนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ของดอนนี่ฟานเดอร์เบคเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบมากครับเรื่องของการย้ายทีมนะฮะ เพราะว่าความต้องการของนักเตะเนี่ยมีความต้องการเรื่องเดียวก็คืออยู่กับแมนยูต่อไปนั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับดอนนี่ฟานเดอร์เบคเนี่ยไม่เคยโมโหหรือว่าโกรธผู้จัดการทีมหรือทีมงานภายในสโมสรเลยรวมทั้งสโมสรด้วยนะครับที่ ไม่ค่อยให้เขาเนี่ยได้รับโอกาสลงเล่นนะครับคือเจ้าตัวไม่เคยโทษใครครับเจ้าตัวเพียงแค่ขอโฟกัสเกี่ยวกับตัวเองเท่านั้นครับก็คือ ในยามที่ได้รับโอกาสลงสนามเนี่ยก็ขอมุ่งมั่นแบบเต็มร้อยนะครับแล้วก็ในยามที่ฝึกซ้อมเนี่ยก็ขอทำงานอย่างหนักต่อไปนะครับ ความตั้งใจของเจ้าตัวเนี่ยก็คือพิสูจน์ตัวเองเท่านั้นครับที่ Manchester United นะครับเรื่องของกระแสข่าวว่าดอนนี่ฟานเดอร์เบคมีความเกลียดมีความโมโหต่อทีมงานแมนยูเนี่ยไม่เป็นความจริงนะฮะ แล้วก็โอเล่เองเนี่ยนะครับก็ happy นะครับ happy กับดอนนี่ฟานเดอร์เบคอยู่นะครับไม่ได้แบบว่าผลักดันอย่างที่ว่ากันไปนะครับผลักดันในเรื่องของการย้ายทีมนะครับโอเล่ก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าในช่วงซีซั่นที่เพิ่งจบไปเนี่ย ดอนนี่ฟานเดอร์เบคเนี่ยฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เป็นฟอร์มการเล่นภาพรวมนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการประเดิมซีซั่นแรกที่ไม่ดีเอามากๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยโอเล่ก็เปิดโอกาสครับให้ดอนนี่ฟานเดอร์เบคเนี่ย ปรับตัว อีกสักหนึ่งซีซั่นนะครับหรือปรับตัวต่อไปหลังจากนี้นะครับนะในอนาคตก็ปรับตัวกันต่อไปให้เข้ากับระบบการเล่นของฟุตบอลอังกฤษนะครับ แล้วก็มีการพร้อมเปิดโอกาสให้นักเตะรายนี้อยู่กับทีมต่อไปด้วยนะฮะ เปิดโอกาสหลายๆอย่างแหละนะครับให้ดอนนี่ฟานเดอร์เบคเนี่ยพิสูจน์ตัวเองนะครับ แถมทั้งนักเตะเองเนี่ยก็มีความเป็นมืออาชีพสูงมากๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการย้ายทีมปิดโอกาสไปได้เลยนะครับนะ และเรื่องราวของลินการ์ดกันบ้างนะครับลินการ์ดเนี่ยก็อย่างที่โรมาโน่บอกมานะครับว่าเท่าที่เขารู้เนี่ยก็คือจะมีการประชุมกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตลินการ์ดนะครับ ซึ่งยังไม่ทราบครับว่าจะย้ายหรือจะอยู่กับทีมต่อไปครับน่าจะได้รับคำตอบในช่วงอีกไม่กี่วันข้างหน้าหรือว่าในช่วงสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับก็ 50-50 ครับเกี่ยวกับลินการ์ดนะฮะ ในรายของเคเดนทิปเปียกันบ้างครับสถานการณ์เป็นอย่างไรครับมาอัปเดตล่าสุดกันหน่อยนะครับ นักเตะเนี่ยมีความเคารพต่อ เมืองแล้วก็มีความเคารพต่อแอตมาดริดนะครับแฟนบอลซิโมเน่นะครับดังนั้นเนี่ยเขาโอเคครับกับการอยู่กับแอตมาดริดต่อไปนะครับ แต่ถ้าเกิดมันมีโอกาสที่เจ้าตัวเนี่ยจะสามารถกลับอังกฤษได้เขาก็ยินดีที่จะกลับเหมือนกันเพราะฉะนั้นโอกาสมันก็ยังเปิดกว้างครับยังไม่ได้ปิดซะทีเดียวนะครับนะเพียงแต่ว่า ราคาค่าตัวนี้แหละสำคัญนะครับเพราะว่าแอตมาดริดเนี่ยมีจุดยืนนะครับก็คือไม่ต้องการขายทิปเปียออกจากทีมนะครับแต่ถ้าเกิดมาในราคาที่ มันเยอะจริงๆอย่างที่เขาตั้งกันไว้อยู่ที่40ล้านยูโรเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะปล่อยนะครับคือเหมือนกับตั้งราคากันท่าแมนยูนะฮะแต่ถ้าเกิดได้จริงๆก็กล้ายื่นนะก็ยื่นมาเลยนะครับก็แอตมาดริดพร้อมรับฟังอยู่แล้วนะครับนะ ก็นี่คือเรื่องราวของทิปเปียนะครับที่มันเป็นเรื่องยากนะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับทิปเปียคนเดียวนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับสโมสรด้วยนะครับถ้าเกิดสโมสรตกลงกันได้ทิปเปียก็พร้อมย้ายนะครับคือตอนนี้ทิปเปียยังไงก็ได้นะครับอยู่ก็ไม่ได้มีปัญหา ย้ายได้ไหมก็ย้ายได้แต่ว่าขึ้นอยู่กับสโมสรด้วยนะครับว่าจะตกลงกันอย่างไรนะครับในรายของคริสเตียโนโรนัลโดครับมีรายงานจากตูโต้สปอร์ตนะครับตูโต้สปอร์ตเนี่ยนะฮะก็ได้มีการเล่นข่าว gossip กันออกมาครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย จะเข้าไปชี้แจงจะเข้าไปพูดคุยกับยูเวนตุสนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วก็เรื่องของอนาคตด้วยนะครับว่าจะมีการลงเอยอย่างไรเพราะว่าสัญญาก็เข้าปีสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเลือกย้ายทีมเนี่ยนะฮะก็จะมีเปแอสเชกับแมนยูนะครับที่มีข่าวแบบต่อเนื่องนะครับแต่ก็เชื่อกันว่าเป้าหมายปลายทางเนี่ยน่าจะเป็นทางเปแอสเชที่ฝรั่งเศสมากกว่าที่จะเป็นแมนเชสเตอร์นะครับ ซึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือแมนยูเนี่ยกำลังที่จะได้จาดอนซานโชแล้วด้วยนะครับก็น่าจะปิดโอกาสการคว้าตัวทางโรนัลโดไปได้เลยนะครับ ในรายของรูเบนเนเวสกันหน่อยนะครับก็มีข่าวรายงานจากยูโรสปอร์ตออกมานะครับ ซึ่งมีการอ้างว่าแมนยูเนี่ยก็มีการสนทนาหรือว่ามีการพูดคุยในเรื่องของความเป็นไปได้ในการคว้าตัวรูเบนเนเวสนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งเราทราบกันดีว่าแมนยูเนี่ยกำลังมองหามิดฟิลด์รายใหม่อยู่ด้วยนะครับ คือตำแหน่งหลักๆที่แมนยูต้องการเนี่ยมันก็มีแนวรุกกองหน้านะครับมิดฟิลด์ตัวกลางเพิ่มเติมนะฮะในกรณีที่ถ้าเกิด กองกลางรายที่มีอยู่เนี่ยย้ายออกจากทีมพวกอนาคตที่ยังไม่ชัดเจนนะฮะก็ ถ้าเกิดย้ายออกไปก็จะหามิดฟิลด์รายใหม่เข้ามาหรือบางทีมีอยู่แล้วแต่ว่ามันยังไม่พอก็อาจจะเสริมกันเข้ามานะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันแล้วก็แนวรับถูกไหมครับนะประมาณ 3-4 ตำแหน่งนี้นะครับที่แมนยูเล็งกันเอาไว้นะฮะ ซึ่งเนเวสเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป้าหมายของแมนยูมานานแล้วนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยข่าวเนเวสเนี่ยมันจะไปหนักที่อาร์เซนอลซะมากกว่า นะครับแล้วก็ทีมอื่นซะมากกว่าในอังกฤษนะฮะแต่ถ้าถามว่า แมนยูสนใจไหมแมนยูสนใจครับตามรายงาน กล่าวอ้างออกมาจากยูโรสปอร์ตนะครับแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยเบื้องต้นไปแล้วด้วยนะครับนะ เรามาปิดท้ายกันดีกว่านะครับเป็นเรื่องราวของอาร์เซลโตนเซเบ้ครับมีรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับ รายงานออกมานะครับว่าวิลล่าเนี่ยก็ยังคง กลับมาให้ความสนใจตวนเซเบ้อีกครั้งครับซึ่งรอบนี้ก็น่าจะเป็นการยืมตัวไปใช้งานอีกครั้งหนึ่งในช่วงซีซั่นหน้านะครับเพราะว่าทางวิลล่าเคยยืมตัวตวนเซเบ้ไปแล้วนะครับแล้วก็เจ้าตัวโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับจนแมนยูดึงกลับมานะฮะแต่ว่าต้องเข้าใจครับว่าณปัจจุบันเนี่ยตวนเซเบ้ก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการย้ายออกไปแบบยืมตัวก็มีโอกาสสูงนะครับแล้วก็กลับไปวิลล่าก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีด้วยเพราะว่านักเตะก็เคยร่วมงานกันมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่ามีปัญหาอะไรในเรื่องนั้นนะครับนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ